กูโยกตั้งนาน กูไม่ได้กดถ่าย
เอาเลย เจ้า โดนนี่นะ
กูก็ว่าอยู่หันไปพร้อมถ่ายเอ้า โอ้ เมาแล้วเมาแล้ว โอ้
ก็ไม่ลงครับสำหรับ
ขอโทษ
โชคไทย บอลอยู่ที่อภิเดชให้กับคอนสุด เข้าในครับ
ว่าทำไมเวลาไม่หมดสักทีวะ
ที่หลังครับ 89-57ครับคะแนนตอนนี้ เหลือแค่2ลูกครับสำหรับอภิเดช ทีมกอนอน ความ
ลูกชุดเสื้อแดง
บอลดี โอ้ไม่มีโชคดียายิงไม่ได้เลยนะครับทีนี้
ล่อแหลมพี่ล่อแหลมเสียงดัง โดนเยี่ยม
อลิสมัน
ไป5 บาทครับ
ไอดอลไอดอล
สำหรับอภิเดชลีสุวรรณ
ขอบคุณเกครับ
บอลอยู่ที่ชุมแพที หมดเวลาการแข่งขัน ผลปรากฏว่านักกีฬาขอจับมือกันนะครับ ผลปรากฏว่ากอนอนจูเนียร์ชนะไปด้วยคะแนน60-51